เหี้ย ดูหลังมือกูอีกกันอย่างกับส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยหนังไข่อ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยดูมึงเหนื่อยไอ้เหี้ยผิวมึงโคตรขาวเลย
ก็เหนียว <laughs> เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอยู่นั่น
เหนื่อยไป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 หาอะไรกิน
นะแม่ทำอะไรบ้าง แม่ทำอะไรหน่อยแม่ทำอะไร ฮะ แม่ทำอะไร อ๋อแม่ไม่มาแม่ดูโทรศัพท์ เนี่ยถอนงอกให้หน่อยเร็วเนี่ยแดดกำลังดีเนี่ย
มองไม่เห็นเลยสายตาสั้น
เห็น เห็นเดี๋ยวตบอยู่ใส่แว่นไม่ได้ซื้อแว่นจะไปตัดมาไม่ใส่เล่า
แว่น เอามาดิ
แหนบอยู่ไหน
ไม่รู้
ตรงนี้อีกแล้วจะหาตรงนี้อีกแล้ว เอาดีๆเอาดี
ไม่รู้
คือถ้าไม่รู้ก็คือไม่เอาอะไรสักอย่างนะไม่ไม่เอาอะไรแล้วนะ
ใครไม่ถึงใคร
ฮะ
ไปเร็วๆไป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 มันยุบแล้ว
เดี๋ยวก็เป็นอีก โรคอ่อน
อย่าให้อย่าให้ได้เห็นว่ามึงเป็นนะ
ยากโรคกรรมพันธุ์
มึงเป็นอะไรนะเป็นแต่หนักๆอย่างเช่น
ถูก มะเร็งอย่างเงี้ย เอดอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เออครอบครัวมึงเป็นเหรอ
บ้านกูบ้านกูเป็นมะเร็ง
เออมึงก็จะเป็นมะเร็งเนี่ย
แต่บ้านกูไม่เป็นโรคปัญญาอ่อนอ่ะเฮียโรคริดสีดวง เหนื่อยแบบไหนวะ แล้วทีนี้อยากจะผอมออกกำลังกายทวีซิทอัพ คลิปกูใช้แค่เนี้ย รู้ว่าเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย เตอร์ไปดูแม่ดิ้งนอนตายเลย ขึ้นอืดแล้วเนี่ย ไม่ดูไม่ห่วงแม่เหรอ ไม่ห่วง ห่วงพ่อเหรอ เออ
กูตายแล้วอย่ามายุ่งกับกูนะ
ยุ่งอีกต้องยุ่ง ยังไม่ได้ตีเหยียบหน้าเลย
เนี่ยกูตายแล้วอย่ามายุ่งกับกู กูตายแล้ว กูจับลูกไม่ได้เพราะกูตายแล้วเพราะมึงแกล้งกูตาย กูตายแล้ว กูตายไม่ต้องมายุ่งกับกู แสดงว่าพรุ่งนี้มึงต้องเอาลูกไปทำงานด้วยเพราะกูตายแล้ว
เออเนี่ยเนี่ยถอนถอนหัวงอกดิเร็วๆคันหัว เออ
ไม่เอาเหนื่อย เข้าใจคำว่าเหนื่อยปะเหนื่อยคือไม่อยากทำอะไรอะอยากอยู่เฉย
คืนนี้ต้องใช้กูถอดจักรแลนะ
ๆถอนแล้วเมื่อวาน
เออถอนไปเลยเออถอนไม่ดิมันมีวันใดวันหนึ่งแหละ
พรุ่งนี้ค่อยใช้
ขอที เหนื่อย
เหนื่อย
เร็วๆเถอะ
อะไรล่ะ
ทำหน่อยดิคันหัวว่ะ
กันหัวก็เกาดิ
เกาอยู่เนี่ย
ถอนถอนผมแล้วมัน
อ่ะ